เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เช้านี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม ไรยากของเรา หญ้า ใบข้าวก็หมดรุ่นแล้วนะครับผม รอบสองจบไปแล้วนะครับรอบสามต้องรออีกช่วงนี้ก่อนนะครับผม ทางนู้นก็เริ่มจะยาวแล้วแล้วก็ไล่มาทางนี้อีกนะครับผม เราก็จะมานี่เอาหญ้า ข้างๆนี่ ไปให้เชอรี่นะครับผม เก็บเก็บเอาข้างๆนี้ ตามร่อง อืมใช่หมดแล้วครับผม ได้หมดได้หมดไปนู่นโอ้ ได้อีกแล้ว กิน โอเคครับผม ในเปียกก็ เขียว รออีกสักนิดนะครับผม หางมะนาวรออีกสักนิดนะตรงนี้ใกล้แล้วเนี่ย ไล่ไล่ไปนู่นเลยนะครับผม ว้าได้หญ้าตีนตุ๊กแกไป หลายมัดอยู่นะครับผม กินดี ไล่ขอบขอบนี้แหละครับผม วันหยุดอย่างนี้ กล้วยก็เขียวดีเนาะ ยังไงนี่ โอเคครับไปไปกันครับ วางไป
ฮะ บอกแล้วมั้
มาตัดหญ้าครับ มาเอ เนเปีย เนเปีย หกหกแบบ
หนึ่งนาทีแล้วสามวิ หกสี่เหลี่ยมหัวกะตะกลาง
เออหยิบตัวนี้ไปใส่กันนี่ให้มันเต็มมัด ไปหมดเลยแหละพอแล้วมันติดเครืออยู่นี่ เอาไปใส่ตัวนั้น กองนั่นนะมัดนั่นนะเอาไปเต็มทีเดียว ต้อง ต้องยกไปยกขึ้นยกลง เอาให้หมดเอาให้หมดข้างล่าง ไป หมดแล้ว พอแล้วหกหอบ กับหญ้าอีก หกแบก อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยเย็นสบาย ดันไปดันไปมันจะตก อืม โอเคพอ อยู่ได้แล้ว หนึ่งวัน ลุงลุงลุง โอ้วันนี้เย็นดีสบาย ไม่ได้ออกนอกบ้านเลยเลย เดี๋ยวพ่อก็ต้องไปออกไปไล่มันอีกนะครับผม กินข้าวเสร็จก็ออกไปไล่มัน สับปรัง โอเค จับดีๆเด้อนี่เด้อมันแตกสะน้ำมันหมดเลยเด้อนี่มัดหญ้านี่ กอดเอากอดเอากอดอย่าจับเชือกงาน กอดเอาเขาเอิ้น นู่นไปตั้งตรงนู้นใกล้อ้อย เคเค เออ มันเป็นก้อนๆสั้นๆอยู่เลย เออกอดเอากอดเอา เออมันจะของชอบของชอบเลยวันนี้ สดๆจากสวน หญ้าทุกอย่างกินได้ <laughs> ขอเป็นหญ้า เกิดมาเถอะ จัดการเอง หน้าฝนมันก็อย่างนี้เอาเอา ขยับฝั่งนู้น ชี้เหลือจากมัด เหลือกี่มัดสองมัดหรือมัดหนึ่งนะ
สอง
ฮึบฮึบฮึบโอ้โอ้โอ้ เออสะเลยบัดนี้ ตั้ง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  บาน เออ เอา เป็นยาอันนี้ยายาใบข้าวเหลืออยู่มัดหนึ่งตัวนี้แต่เชือกขาด นู่นไปอยู่ยอดโอ้ตั้งไปไปไปโอ้บ่ได้แล้ว ยอดแล้วบ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว โอเค ไป ใส่น้ำใส่ถังจะออกไปไล่มันสับปะหลังโอเคเตรียมอาหารเช้าไว้ให้ ลูกสาวครับจะออกไปไล่มันสับปะหลังครับผม เตรียมไว้แล้วครับผม นี่ อ้อยคุณแม่จินที่ตัดมาเมื่อวานนี่ก็ นี่นะครับเหลือหนึ่งมัด ตัดรอบๆไปส่วนที่ยังไม่ ค่อยสูงนะครับผมรอบๆตัดมาก่อน กินไปเรื่อยๆนะครับผม กินไปเรื่อยๆน่าจะได้หลายวันอยู่หลายเดือนอยู่เด้อครับผม ของหวานไม่ขาด อ่ะ ใส่ยาทีละนิด อ่ะเหมือนฝนจะค่อยๆ เบาเบาเบา เดี๋ยวออกไปไล่มันสับปะหลังเผื่อไม่ยากก็จะติดมาด้วย เพิ่มเติมไว้ ไม่ได้ออกไปข้างนอกวันนี้อ่ะอยู่นี่แหละ วันนี้ออกก็ได้อยู่ใกล้ วันจันทร์ โอเคครับผมเดี๋ยวออกไปไล่มันกันครับ มาจากไล่มันนะครับผม เที่ยงเหรอ ให้น้ำกินพอดี ดับ จุดจุดจุด เอ้ย สองมัด ไหน หลุดหมดแล้วตัวนี่ มัดยังไงเนาะบัดนี้ อืม ขับถ่ายตรงนี้ งานเที่ยงลงให้นะครับ คำนี้จะไปทางไหน สะบัดเข้าไป มายามบ่ายครับผม มาตัดอ้อยให้เชอรี่ครับผม โอ้ทาง ตัดอ้อยเชอรี่กัน อืม อุ้ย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 ทาง นี่อ้อยที่เราซื้อไว้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ คุณแม่จินนะครับ ซื้อไว้ให้เชอรี่ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว เริ่ม <laughs> เริ่มกินแล้ว สลับสับเปลี่ยนอาหารหญ้าก็มีเยอะด้วยนี่ เอาหญ้าตรงนี้ด้วยก็ได้นี่ล่อนไป อืม หญ้าก็มี อ้อยก็มี หญ้าก็เยอะ อ้อยก็เยอะ นี่ครับผม วันนั้นเรามาเอาตรงนี้ไป หาเอาเลาะๆที่ นี่ แถวนี้ก่อนนะครับผม ข้างในนู่นก็เอาไว้กินยาวๆไปครับผม ไว้กินยาวๆไปครับ โอ้ ตัดเอาแถวนี้ก่อนจุกไปจิบ ตัดเอา จุกไปจิบแถวนี้ไปก่อนนะครับนี่ อืม หญ้า หญ้าเยอะตัวนี้ มีคนเข้ามาตัดอยู่ดิ ตัดหญ้า โอเคครับผม เดี๋ยวมาตัดกันครับ สลับสับเปลี่ยนอาหาร ได้อ้อยครบจำนวนเลยนะครับผม สี่มัด ตัดเฉพาะด้านข้างนะครับ ตรงที่หญ้าเยอะๆ มันจะ <laughs> นั่น ให้เตียนไปนะครับผม สี่มัดเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป เอาหญ้าไปด้วยสองมัด อืม หญ้าเยอะเลยหญ้าเยอะเลย อืม ข้างในก็สูงเลยเด้เป็นลำเลยเด่น กินไปยาวๆไปเลยนะครับ วันละมัดสองมัด นี่ ข้างในก็ยาวเลยเด้นี่ นี่ เป็นลำเลยเด้ ลำต้นเลยเด้ โอ้ยากเยอะยายนะ ยาตีนตุ๊กแก เอายาอีกสักสองมัดนะครับผม ไปไป มีทุกยี่ห้อเลย อุ้ยตกหลุม โอ้มวยวันอาทิตย์ อ่ะ ได้สอง มัดแล้วครบจำนวนนะครับผม ก็จะแบกอ้อยออกไป โอ้ต้องเดินหลายรอบเลย หกรอบหกรอบ หกรอบหกเที่ยว หกมัด นี่ครับแบกกัน มาคนเดียวซาเล้ง ผู้ช่วยไม่มาไม่ได้รถกระบะมา อืม โอ้เอาเชอรี่มา ปล่อยใส่เลยบอน บริเวณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวแบกไปครับ กินน้ำครับผม หลังจากเอาอ้อยมาลงนะฮะ อ้อยยามาลงแล้วก็ ให้กินน้ำแล้วก็จะได้แช่เท้า วันนี้ ผลไม้ไม่มีเลยเด้อวันนี้เด้อ ผลไม้ไม่มี เลยวันนี้ อาทิตย์นี้ผลไม้ไม่เหลือเลย เอาละ บนแล้วโอ้บร้อนบ่ ก็ร้อนจัง บนบน ตากบนแล้ว บน ไม่ร้อนบ่ บน ให้มันเปียกเลยเลยเลย บน สูง สูงเลย สูง เออ อีกอีกอีก สูง อีก เออจะได้เย็น โอเค
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ